เอ้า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 ทำไมเนี่ยเนี้ยคืออะไรเนี่ยอันเนี้ยคืออะไรเนี่ย
ลองดูว่ามันใช้ได้เปล่า
น้องอย่าเลือนดิเล่นกันอย่างนี้ดิทีมเดียวกันน่ะอย่าเลือนดิน้องให้มันดีดิ ให้มันดีดิครับ
ใครไม่เซ็ตของเข้าไปเซ็ตของ รอเลยอะ
กี่โมงวะพรุ่งนี้
พิธามเพื่อน
ก็คือ6 โมงเย็นเริ่มเหมือนเดิมใช่ปะ งั้นกูมึงคุยคนให้ชัวร์แล้วกูสั่งเข้ามาเซ็ตของดีกว่าไหมมันจะได้เซ็ตไปเลยอะดีกว่าปะ
มันครบยังอ่ะจะได้
หรือพรุ่งนี้ให้กูมาไวมึงเอาแบบไหนอะมึงจะเอาแบบไหนอะ
คัดเลย มาไว้เดียวพวกเนี้ย
เออโอเคโอเคงั้นเป็นมาไวก็ได้ อะไรกูได้ไม่ลงดึก โอ้ยอะ
แซมกูแตก
ไอ้โบ๊ทจะไปพาไปโก้มันลื่นอย่างวะ
ไม่รู้ว่า setting มัน
แม่กูถามเลยโก้มาจากไหนวะมึงสอนกูเซ็ตดิ
ไม่ใช่กูรู้ ไอ้นี่ตอนมันไลฟ์ใน Discord อ่ะ
เป็นในโตปะ
ครับพี่
โก้
ใช่ต้องเป็นในโต
โก้มึง setting ไงวะไปภาพมันลื่นอย่างวะ แบบภาพมันดู smooth อะเหมือนแบบมึงใช้360อะ
ในไหนใช่พี่ผมใช้360
เออพี่ใช้360มึงทำไงมึงสอนกูเซ็ตดิมันลื่นจังวะ
ในไหนพี่ในไหนในเกมเหรอ
เอาแบบในเกมอะเออในเกมก่อนดิเอาในเกมดิ มันภาพมัน smooth จัดเลยว่ะโก้ภาพมึงมันดูน่าเล่นอะ
ได้พี่เปิดเนี่ยผมไม่เห็นอ่ะ
เอาละ อะยังไง มึงจะดูไหน
พี่แชร์จอในดิสก็ได้
โอเค
โกเสียแต่เงาเงากระจายหายหมดอ่ะ
เอาแล้วเย็ดแม่ setting มาโก้แค่นั้นแหละเฮีย
แชร์จอในดิสได้ไหมพี่ในดิสได้ไหม
ได้เลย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  แล้วคือแปลว่าไม้พี่มันจะลั่นแบบลั่นจัดถูกป่ะอันนี้ถามก่อน
หนูเข้าเมืองอยู่ปะ
ลั่นลั่นลั่น
อยู่ที่คนตีพี่
โอเคสวยสวย
เอ้ยอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยน้องเฮ้ยไม่ชอบก็อย่ามาดิสไอ้เหี้ยพวกไอ้เหี้ยอดีตเก่าๆอย่างเงี้ยอย่ามาดิสรุ่นใหม่เว้ย
ไม่ใช่ผม
เอาแบบพี่เล่นไม้วะไม้ไวไหมพี่เฉิน
ไวไวไวแต่ไม่ไวไม่ไวมากกว่าพี่เล่นปืนอะ
งั้นพี่เปิด setting หน่อยพี่เปิด setting หน่อย
อ่ะ
พี่เปิด setting แล้วก็ไอ้ gamepad
เอ้ยไม่ใช่เซ็ตแล้วเล่นปืนไม่ได้แล้วไม่เอานะ
gamepad อะ gamepad ก่อนพี่ gamepad ก่อน
เก็บแพ็คคือตรงไหนวะอ๋อนี่
ข้างบนสุดอ่ะพี่เห็นไอ้ third ปะไอ้ third เปิดไอ้
เออ
person ไอ้น่ะที่มันเป็นหลอดอะ
เออ
ที่ปรับ
เฮีย
อยู่เซิร์ฟไหน
ให้มันเต็ม
พี่แวนเขาจะ
กันนะพี่
ทุกอันเลย
สะบัดไปไหนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ทุกอันเลย
ผมเล่นด้วยพี่
เต็มหลอดเหรอ
สะบัดทีนึงเวน
ไอ้แต่ไม่ตายได้ยังไงวะ
แล้วไง
ปรับเต็มหลอดทุกอันเลยเลื่อนลงมาพี่เลื่อนลงมา
เซิร์ฟไหนครับพี่
ไปขึ้นไปดิอ่ะไงต่อ
เนี่ยปรับเต็มหลอดทุกอันเลยเนี่ยทุกอันเลยพี่ทุกอันเลย
คือมันเร็วมากเลยเหรอวะที่มึงให้ปรับเนี่ย
มันก็มัน smooth ดีอะพี่ที่ผมเล่น
อ่ะแล้วไงต่อ
เต็มหลอดทุกอัน แล้วก็ key ไบเอ้ key mouse and
เต็มหลอดทุกอันเลยเหรอมันมี
ทุกอัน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 
กี่หลอดแก้วหมดเลยเหรอโก้กูเล่นปืนได้ปะเนี่ยเอาให้ดีดิ
ใช่ใช่ทุกอันเลย ได้ได้พี่ แล้วก็ keyboard and mouse อะพี่
แล้วไงอีก
keyboard and mouse
keyboard and mouse อ่ะ
ที่ประมาณนี้นะพี่เอ้ยไอ้ move เห็นว่า
อ่ะ
เออ
เมาส์ driving อะไรพวกน่ะ
ว่าไง นี่พี่ไอปืนใช่ปะเนี่ย
ข้างล่างอะพี่
เออไม่เล่นปืน
พี่ไอ เนี่ยพี่เปิดเนี่ย
ตีหลอดอะ ที่ปรับเต็มหลอดทุกอันเลย
ไฟ aiming control อ่ะพี่เปิดเป็น on มันทำให้เมาส์พี่ smooth ขึ้นมันจะไม่แบบกระชาก
อะไรวะ
ขนาดพี่ไฟ
อันที่
aiming control
ไฟ aiming control เหรอ
ใช่ครับพี่
ใช่
อ่าแล้วไง
ปรับเป็น on พี่มันจะไม่กระชากไอ้
อ่าแล้วไง
แล้วก็สี่หลอดอะสี่หลอดผมปรับเต็มหมดเลย
เมาส์อันนี้ ใช่
อันนี้ช่วยที่อะไรเนี่ยขับรถไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ไม่รู้อ่ะผมรู้สึกแบบมัน
ขับรถขับเครื่องบินขับเฮลิคอปเตอร์ให้กูปรับทำไมเนี่ย
เออปรับเต็มเลยปรับเต็มเลย
ที่ไหนเนี่ยมึงใช่ปะเนี่ย
อ่ะจริง
แต่ว่าไอ้พวก look sensitivity พวกนี้ไม่ต้องก็ได้พี่
อันนี้พี่สูตร4090ใช่ไหมพี่เฉิน
ใช่ใช่แต่กูติดอย่างเดียวคือมึงให้กูบอกทำไมเนี่ยขับ
ไม่กราฟิกกราฟิกกราฟิก
รถขับ เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์
กราฟิกกราฟิกกราฟิก
เหรออันนี้ทฤษฎีเหรอแล้วเมาส์ smoothing ปรับไหม
ไม่ต้องพี่เล่นแค่นี้พอแล้วพี่
ไม่ต้องพี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่
ไม่พี่แบงค์ปรับ
เอาไม่ต้องโอเค
ต้องพอแล้ว
เมาส์นั้นเวลามึงขับรถเมาส์หันโคตรไวเลยนะกูบอกก่อนนะมึง
รอยเฮียกูถึงถามว่าสูตรไหนนี่
ไอ้เมาส์
เอาสูตรผม
พี่เมาส์ driving ไม่ต้องปรับก็ได้นะผมว่ามันขับรถไวนะ
สูตรผมสูตรผม
กูจะขับรถไม่ได้โก้
ไอโก้มันขับไม่ได้
แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เอา
ไม่ไอ
ก็สูตรมึง
ตอนนี้
โก้แม่
ขับรถก็ C8 OC กูไงเป็นไงสภาพ
ไม่เดี๋ยวก่อนไอโก้มึงรู้จักคำว่าภาษาอังกฤษปะเนี่ยเย็ดแม่
ไม่รู้แต่ผมปรับตามสไตล์ผมเลย
ไม่ทฤษฎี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 อะไรต่อเลยต่อเลยต่อเลย
กราฟิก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 
กราฟิกกราฟิก
กราฟิกกราฟิก ผ้า1,900พอพี่1,900พอ
เฮ้ยทฤษฎีไหนนี่ เนี่ยภาพบ้างหมาไปแดกเลยดิทั้งนี้1,900อ่ะแล้วไงต่อ
แล้วก็ข้างล่างใช่ไหม
เออ
ไอเนี่ยไอสามหลอดอ่ะ
เออ
อันนี้อย่างละทีนึงพอพี่ ใช่อันนี้ก็
ไอ้เฮียบอสบอกให้กูปรับเต็มไอ้นี่บอกให้กูทีเดียว
ไม่มันคือหลอดพ็อปพี่มันคือหลอดพ็อปในเมือง
พี่ เห็น N-Tag ปะ N-Tag ปะ N-Tag ปะ
ไม่ละอ่ะ
พวกเนี้ย
N-Tag N-Tag ปรับเป็นหลอดเลย
อะไรนะ
N-Tag ข้างล่างอ่ะข้างล่าง
อ๋อ X10 X10 Texture เต็มหลอด
ใช่ใช่ใช่เป็นหลอดแล้ว
สูตรไหนวะกูจำได้ว่านี่มันเราไม่เล่นกับเมืองไม่ใช่เหรอวะ
setting เล่น setting เล่น high พอผมเล่น high พอ
อ๋อจริงๆเล่นไฮพอมันกระชากไปทฤษฎีเยอะอีก
แล้วก็รี
ไฮหมดเลยเหรอชาโดว์อ่ะ
ไม่ ไปนึงนะ shader เดี๋ยวไปดูว่าผมเข้าเกมแบบ
เดี๋ยวถ้ากูเข้าเมืองแล้วกูมีเล่นเป็นปัญหานะไอ้สัตว์โก้เจอกูเลย
ไม่ต้องถามว่าพี่ปรับเพื่ออะไรเพื่อให้มันลื่นหรือมันอะไร
เดี๋ยวผม
ไม่พี่เห็นภาพไปโก้ภาพมัน smooth ไงกูเลยเฮ้ยกูเลยชอบภาพมันแบบภาพมันดูลื่นอ่ะภาพมันดูแบบลื่นอ่ะ แบบเนียนตามันไม่กระตุกกระตุกกระตุกอย่างเงี้ยน่ะ
เดี๋ยวผมเข้าเมืองแป๊บนึงเดี๋ยวผมดูก่อนว่า
ไอพี่ฟังนะไอ้โก้มันหลอกขาย CMD มึง
อะไรพี่เฟรมเป็นอะไรเดี๋ยวพี่ชายผมไม่ได้รอ
เอาที่ต้องเสียเงินเหรอสุดท้ายปลายทางลงที่150เหรอ
ไม่เสียไม่เสีย ไม่เสีย
เอาดีโก้ให้แน่
ไม่เสียไม่เสียไม่มีเสีย
ไอ้นี่พร้อมจะรันในเมืองอ่ะน้อง
แป๊บนึงนะพี่ชาย
พร้อมครับพี่
ผมเข้าเกมมาหนึ่ง
เฮ้ย
เนี่ยไอ soft เนี่ยพี่ปรับเป็น NVIDIA พี่
จะได้รันในเมืองไหมพี่
ได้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 
พี่เฉินไอ soft เนี่ยพี่ปรับเป็น NVIDIA
สูตรไหนวะอ่ะ NVIDIA อ่ะ
นี่ปิดได้ไหมพี่มีให้ปิดไหม
ไม่คุยก่อนว่านี่ปลายทางโดน150หรือ300ปะเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่โดนนะไม่มีเรียกเก็บแล้วแบบปรับแล้วเอามา150อย่างงี้ไม่มีนะโอเคโอเคอ่ะไงต่อ
ไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่มี แค่อันนี้รีเกมพี่รีเกมได้ละ
แค่นี้เหรอแล้วข้างล่างอ่ะคูณ16ที่อะไรไม่ต้องปรับเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ตามนั้นเลยพี่ตามนั้น
ไป 16มันต้องปรับอยู่แล้วพี่เพราะไม่งั้นแบบลง
ใช่ใช่ ขอดู setting NVIDIA พี่หน่อยขอดู
ภาพมันเหลือง ไฟมันเหลือง
setting NVIDIA พี่หน่อย
นี่ประหยัด NVIDIA กูเลยเหรอ
ใช่
โอเคโอเค
พี่ยังใช้ Windows 11 ใช่ไหมพี่
แม่
ใช่เป็นโด11ครับ
ไม่ setting NVIDIA นี่พวกกูแข่งเกมไนโก้หลอกพวกกูปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยว พี่เอานี้ไปพี่ พี่จำ FPS พี่ไว้นะ FPS
เออพวกกูแข่งเกมกันมากูไม่เคยเจอปรับอย่างนี้เลยนะเนี่ย
เมื่อกี้ FPS พี่เท่าไหร่
เอา มันช่วยด้วยพี่ setting NVIDIA สาระเลย
240
ไม่รู้อ่ะจิตปรุงแต่งอ่ะแต่ช่วยจริง
หนึ่งพี่
ป่วยกูทำถ้างั้นกูก็บอกพี่แบงค์ได้พี่แบงค์ปรับ
จิตพุงแตก
normal ให้หมดอ่ะ
เอาอะไรอะไรอ่ะ NVIDIA
เดี๋ยวอันข้างบนสุด
ไอ้เหี้ยก็ 260 ได้อ่ะ
ข้างบนสุดอ่ะพี่ข้างบนสุดข้างบนสุด
บนสุด
พี่โอเคอ่ะเดี๋ยวเขาดูอันสองนะพี่
R2 กูแข่งเกมกันไประดับโลกอยู่แล้วมันก็ไม่เห็นจะมีอย่างนี้เลยวะ
แต่ขอเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาหน่อยพี่เลื่อนลงมาหน่อย
นี่สูตร PB อะไรว่าที่ปรับ NVIDIA ตอนนี้ที่ปรับเนี่ยสูตร PB นะ
ไม่ NVIDIA พี่อะอันแรกสุดอะพี่ต้องปรับเป็นช่องกลางพี่แบงค์
เอ้ยโอ้โห เหมือนผมหมดแล้วพี่เหมือนผมมันปรับมันถ้าพี่เปรมพี่มันปรับช่องกลางอยู่แล้วพี่แต่แบบว่าเวลาเราปิดอะแล้วมันก็จะเป็นช่องนี้อยู่ดีพี่
ไม่ใช่ของพี่แบงค์มันไม่ได้เป็นช่องกลาง
อ๋อมันต้อง balance เหรอมันต้องไปคำว่า balance เหรอ
พี่เปิดช่องแรกก่อนที่ผม delay ว่ะ
อ่านี่
นั่นแหละมันต้องปรับเป็นช่องกลางไม่ใช่หมายถึงว่าปรับซ้ายสุดเป็น performance แล้วก็เลือก
อ่า
ไอ้ use the advanced 3D image setting อ่ะเป็นอันนั้น
อ๋อ
ใช่ใช่แค่นี้ได้แล้วพี่พอแล้วแค่นี้แล้วพี่
เออ
พี่แบงค์เอาอันนี้ไปพี่ไอ้ที่ผมบอกว่าของผมมันเป็น
อะไรวะ
ultimate อะ
เฮ้ยเฮียเขาบอกว่าอย่าไปปรับอะไรไม่ใช่เหรอปรับไปมายังไม่แปลกๆปรับคืนกลับยากเลยนะ
ไม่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 พี่มันแค่เปิดบทการทำงาน
ไอ้
ใช่ ultimate
Ultimate performance ใช่ไหม
ไอเดี๋ยวบอกพี่ว่าเห็นที่ไอคอนมัน
ใช่พี่
tag พี่เรื่อง service ป่ะอย่าปิดนะพี่บอกผมต้องไปลงวิดีโอใหม่คืออะไรวะ
ใช่พี่
คืออะไรคืออะไร
ป่าไหมไอเหนียวบอกก่อนหน้านี้แล้วมันคืออะไรไม่รู้
เนี่ย พี่แบงค์พิมพ์ CMD ขึ้นมาพี่เปรมรู้เยอะไป
ไอ้
ultimate performance อะ
พี่ไปปรับ CMD อะไรเนี่ยพี่เด้อ
ไม่ใช่ CMD
ไม่
command prompt เนี่ยเหรอ command เนี่ยเหรอ
มันคือของไอ้นี่ไง ปกติแล้วมันจะมีแค่
CMD
คือคอมอะมันจะมีแค่ High Performance แต่ทีนี้มันจะมี Ultimate Performance มั้ง
ใช่พี่เอาโค้ดนี้ไป
ซึ่ง
command นี่เหรอ CMD เนี่ยเหรอ
ใส่พี่ ใช่ครับใช่ใช่เปิดมาพี่
มาดูไอดิสนะพี่เปิดไอดิสอยู่เอาแล้วไง เอาแล้วเย็ดแม่เริ่มยุ่งกับระบบแล้วเอาละเอาละ
แล้วก็พี่ผม ส่งอันนี้ให้พี่แล้วอะใน
ไม่พี่แบงค์ฟังนะเว้ยผมเคยปรับแล้ว Ultimate กับ High Performance อะไม่ได้ต่างเหี้ยกันเลยพี่
ไอ้อ้วนมึงไอ้เหี้ยมึงอย่ามาเถียงรักแข่ง
โอ้ยเย็ดแม่กูถามลุงโพลี่มาครับไอ้เหี้ยลุงโพลี่ปรับให้กูไงจะโดนแบนมึงจำไม่ได้เหรอ
ลุง ลุงอะไรนะ ลุงอะไรนะ
ใน
ฮะมาถามใครนะถามโฮ
เฟซพี่
โพลี่ไงเออ
ลี่ เย็ดแม่กูโดนแบบไปเลยเฮ้ยเอาดีๆเฮ้ย
ไม่โดนพี่ไม่โดน
ลุงโฮ
ไม่โดนมันไม่โดนพี่มันแค่
มันไม่โดน
เย็ด
แบบ
ยังไงก็ไม่โดนพี่คนนี้
แม่ให้ชัวร์
ลุงโฮ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนพี่แบงค์
ลุงโฮลี่
ดูใน Messenger Request พี่ผมส่งให้ใน Messenger Request อะ
ลุงโฮลี่
เอาไอ้นี่เดี๋ยวเอาในนี้มาเลยเดี๋ยวอ๋อมันจะ request เหรอ
ใน Messenger Request พี่เข้ามาดู
หนูมาจาก Twilight นะสวัสดีค่ะพี่เฉินนี่มึงเหรอ
คือมันจะ
ไม่ใช่พี่อาเธอร์พี่อาเธอร์เห็นปะ
อ๋อ
ลุงโฮลี่
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะมันไม่ขึ้นเหรอพี่ผมส่งให้ในเฟซแล้วนั่นน่ะ
คนละอันปะเนี่ยมึงดูดีๆของพี่เอ็ดวินซีนะมันมีสองอันนะ
เอ็ดวินซีเหรอพี่เออเออก็ซีนะพี่
ไหนอะ
ซีซีซีนะซี
คนละเครื่องมันจะซีไหนเนี่ยพี่
C นะไม่ใช่ Z นะ
C นะไม่ใช่ Z นะ
ซีเหรอพี่อ๋อ
C คือ C นะไม่ใช่ Z นะ
อ๋อนี่นี่พี่อันนี้อันนี้อันนี้
เจ็ดแม่แม่งคิดว่าเป็นศัพท์อังกฤษอีก
เกี่ยวกูใช้ศัพท์อังกฤษไงตัว Z เป็น C
เจ็ดแม่ไม่คิดว่าเขาเด็กบริติชเหรอวะไอเธอ
ใช่
พี่เฉินแล้วทายผลในเมืองนี่คือเข้าไปรับได้เลยป่ะพี่ไอ้
เนี่ย
อะไรนะ
ทายผลในเมืองอะพี่ทายผลในเมือง
ทายผลในเมืองมันต้องรอเขาประกาศว่ารับได้เมื่อไหร่แต่พี่คิดว่าก็ไม่นานหรอก
เนี่ย
ฮัลโหลครับขออนุญาตมาดมกลิ่นแชมป์ได้ไหมครับ
พี่เปิด พี่
เฮ้ยเลี่ยม
โอ้ย
ขออนุญาตมาดมกลิ่นแชมป์ได้ไหมครับ
อย่าเย็ดแม่มึงจะเอาน้องเอามึงอย่ามันจะเป็นโรคกินแชมป์
ดีเคมาดีเคมา
ไม่ครับ
ไฟ
ขอมาดมกลิ่นแชมป์หน่อยครับแบบ
เย็ดแม่กดดันมาทั้งทาง
ไม่เรียมถามจริงแบบจากคนรู้จักกันร้องไห้ไหมร้องไห้ไหมร้องไห้ไหม
ครับพี่ ไม่ร้องไม่ร้องร้องไม่ออก แต่ก็พยายามจะบิวให้เด็กร้องแต่ก็ร้องไม่ออกก็เลยไม่ร้องแล้วไอ้เหี้ย
แบบไหนไว้ได้บิวเตลองไม่ออก
เนี่ยพี่แบงค์เข้าตรง CMD พี่
เนี่ย CMD เนี่ยใช่ปะ
พี่กดวางเลยพี่วาง
Enter ก่อนมา
วางแล้ว enter พี่วางแล้ว enter
นี่เหรอนี่เหรอ
ไอโก้
เดี๋ยวผมดูใน
ดูไอ้ดิเดี๋ยวดูไอ้ดิดิ
ไม่พี่ชาย
แบ่งเงินพี่ปะ
โอ้ขออนุญาตรับเต็มนะ
ไหนพี่วางแล้ว enter ยัง
ไอเรียกแต่ไปกินด้วยกันได้น้องไปกินด้วยกันได้ enter แต่ไปกินด้วยกันได้นะ
พี่
กินอะไรอ่ะ
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวมีไปเที่ยว
เอางี้ลองแชมป์นี่คือไปด้วยหรือเปล่า
อ่ะได้ครับได้ครับได้
ได้เนาะแต่ลองแชมป์ขออนุญาตเดินแบบพอไหลนะครับ
จะเครียดอะไรล่ะ
อะไรไงปิดเลยป่ะ
นึกถึงนั่นดิเนี่ย
แล้วก็ไปที่ power pan พี่ search power pan
ที่อะไรนะที่มึงเพิ่งแข่งไปไอ้เนี่ย
พอเราบอกกันแล้วพี่
มันขึ้น ultimate นะพี่
เกมที่มึงโดนตบ0-5เนาะ
โอ้เกมนั้นงอม
เกมพี่เห็นป่ะขึ้นมาละ
เออว่ะก็ติ๊ก ultimate เลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับติ๊กเลยพี่
มันคือโค้ดแบบเหมือนว่ามันเป็นโค้ดลับไว้พี่ แต่คน
คนลับพี่
โอเค
เป็นคนลับเป็นคน
คือปกติคอมเรามันจะมีแค่ high performance พี่เข้าใจไหม
ถูกถูกแต่มันสามารถปลดล็อกได้
เออปลดล็อกได้ให้
นี่การจอมันจะพังไวกว่าเดิมปะวะ
จอฟ้านะผมบอกก่อนนะ
เออ
เรียบร้อยแล้วตอนนี้ที่แน่ training หายไปแล้วนะแต่ training หายไปแล้ว training หายไปแล้ว training หายแล้ว อันนี้ที่แน่คือหนึ่งอย่างเลย training หายไปแล้ว
ไอเรียมก็เปิดมันทำให้แบบเปิดปลุกปีศาจเลยพี่โค้ดปลุกปีศาจ
ถูกถูกถูก
แม่โค้ดปลุกปีศาจ
โค้ดไหนโค้ด ultimate performance
แม่กูรู้สึกพอปรับแล้วกูรู้สึกว่าเมาส์กูเริ่มไอ้นี่ขึ้นเลยว่ะ พลังกูเริ่มมาแล้วว่ะ
แมวเลยนะกระดอแมวเลยนะ
กระดอแมว
กระดออะไร
ไม่ครับผมมาดมกลิ่นแชมป์ครับแบบ
โอ้โหเรียมไม่เอานะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มีของให้แค่นั้นรู้อยู่รู้กัน
ไม่ถ้าการดไม่เอานะคุยกันก่อนนะ
ไอเรื่องแต่พวกมึงดุสัตว์เลยว่ะมึงมาดุสัตว์เลยว่ะ มาดุจริงมึงมาดุมาก
แต่นี่ไม่บอก
ไอเรียกมาเว้ยเฟิร์สไอเรียกแวะมาเว้ย
มาดมกลิ่นแชมป์ครับพี่
เฮ้ยน้องชายมึงเก่งมาก
พี่แบงค์แต่นี่บอกผมอยู่ไอ้นั่น
เออแต่มึงดุจริงครับมึงดุมาก
ไอเบนที่เป็นคนทำไอ
เออ
มันบอกว่าจริงๆแล้ว DK แชมป์บอกตั้งแต่ตอนต้นก่อนแข่งแล้ว
ไม่เว้ยให้ผมมาเตรียมผมพูดไว้ก่อนเลยผมพูดได้แหละผมเตรียมโม้ไว้มากผมบอกพี่เบนว่าพี่เบนถามว่า
ใช่เหรอ
MV เปิดตัวมึงอ่ะจะเอาแบบไหนเขาบอกว่าเอาแบบมาให้เป็นแชมป์อะครับพี่ลองไปดูเลยคลิปเปิดตัวมีทีมผมที่มีถ้วยข้างหลัง
อุ้ยเย็ดเค
แต่สรุปครับสรุปไม่มีถ้วยครับอีเหี้ย
ไอเรื่อง
ไม่มีถ้วยครับ
อันนี้พี่พูดจากใจตอนพี่นั่งเชียร์พี่พูดจริงว่าพวกมึงมากว่านะเว้ย
เออได้ใช่ใช่มึงดุกว่าดุกว่าครับ
ที่ผมจะปิดเกมได้ไม่สึกไม่มีกระสุนไอ้ที่ไม่ยิงกูพังเลย
ไม่ช็อตที่มึงเย็ดแม่ตอนที่10 12นี่แม่โดนคีสองเย็ดแม่พวกกูเงียบทั้งเทสอ่ะ
เออมึงเล่นพวกกูเสียงตันเลยอ่ะ
เออแบบเสียงตัดของจริงอ่ะ
ไอเกมที่ถ้าเกิดว่ามึงชนะเลยอ่ะไอ12 12อ่ะ
เออตอนนั้นสุดท้ายอ่ะ
ผมนั่งหนีไอ้เฮียมอสไม่หยุดเลย
เฮ้ยกูว่าคอมกูพังว่ะกูว่าใช่ละกูเข้าไอ้นี่ไม่ได้แล้วว่ะ
รออะไรอ่ะ
Continue ไอ connecting to Discord พี่ก็แค่ปิด Discord แล้วเปิดใหม่แค่นั้นเองปิด G นั้นชื่อก่อนแค่นั้นเองพี่
นี่แบงค์มึงเซ็ตอะไรเนี่ย
กูจะเป็นปีศาจ
เอา CMD โก้ไปใช้เหรอ
ไม่นี่น้องมาสอนปรับเลยมัน high performance ที่เด็กไม่รู้เว้ยเธอมันบอกให้ปรับ เรียบร้อยได้โทรหาพี่เปาอีกแล้วได้โทรหาพี่เปาอีกแล้วกู
stream อยู่เปล่า
stream อยู่ไม่เกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรกันนะ เนี่ยเข้าไม่ได้ด้วยนี่เนี่ยเข้าไม่ได้แล้ว
ฮะลงทำไม
เข้าไม่ได้แล้วเฮ้ยกลับมาแล้วเข้าได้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 แล้ว
แค่รี Discord
ไอ้โบ๊ทไอ้นี่มันมาเว้ยเรียกมันมาด่าเว้ยโบ๊ท
ไม่ต้องร้องน้อง
ร้องเลยครับพี่ร้องเลยครับผมมาดมกลิ่นแชมป์ครับผมแบบ หอมเฉยอะ เยอะ
ไอโก้นี่ทีมดีที่มึงจะลงให้พี่แบงค์ที่อันที่บอกฝัง
เรียกว่าใครจะได้มันอยู่ในวัดน้อง
มันจริงนะพี่ผมไม่ได้งอมผมไม่ได้แชมป์นะแต่ผมงอมที่เงินแม่งลดลงนี่แหละ
มันวัดจังหวะของแท้
เดี๋ยวพี่แบงค์เขาให้มึงไงเรียกพี่แบงค์เขารักมึงอยู่แล้ว
ใช่เหรอพี่แบงค์ผมรักพี่นะครับพี่แบงค์พี่
เออได้เดี๋ยวพาไปเที่ยวเกาหลี
ไม่เอาครับอันนั้นอะ
แบงค์ไม่ได้หรอกไอ้เรียก
เล่น
พาน้องไปเลี้ยงเลี่ยมมาเปล่า
เออเดี๋ยวพี่พาน้องไปเลี้ยงเลี้ยงมาด้วยกันดิพี่พาไปเลี้ยง
ไปด้วยกัน
ไปได้แต่ผมเดิน
พี่แบงค์ครับตอนนี้คุยคร่าว
ๆกระจอกที่เลี่ยมไอ้เหี้ยชนแก้วเดียวหน้าแดงแล้ว
เอาพี่โบ๊ทเอ้ย
คุยคร่าวๆน่าจะเป็นเดือนหน้านะครับพี่
โดนผมจิ้มนะผมบอกก่อนให้โบ๊ทนะ
ประมาณวันที่12ครับพี่ พี่แบงค์ครับ
ครับว่าไงนะ
น่าจะประมาณวันที่12เพราะว่าเหนือน้องพวกไพ่พวกนี้มันติดเรื่องมหาลัยกันชูยะ
ได้เดือนหน้าใช่ป่ะเดือนหน้าเนาะ
ประมาณวันที่12เดี๋ยวขอคุยกับน้องอาทิตย์ครับพี่
ได้
หิวเหล้าครับพี่
ช่วงนี้น้องมันเข้ามหาลัยกันไง
ไม่ก็เดี๋ยวไอ้พวกที่ว่างเดี๋ยวพาไปเจอแบบเล็กๆไปก่อนสนุกสนุก
พี่โบ๊ท
เงี้ยใครโดนทำไงใครโดนหิวจะตายห่าอยู่แล้ว
ไม่เพราะพี่มีเข้าไปหาผู้ใหญ่ก่อนอยู่แล้วเดี๋ยวพาไปก่อน
มึงมาด้วยนะมึงอะ
ถ้าแบบว่าเดินแบบแปลงร่างนี่ไม่เอานะบอกก่อน
เฮ้ย APS วิ่ง400
นั้นกูสุดไปหน่อย
ทำไมไม่รู้สึกเครียดเลยวะนี่คือปรับแล้วแต่ไม่เห็นรู้สึกเครียดเลยวะ
ไปไหนของมันวะไอโด
ทำไมกูรู้สึกว่าเหมือนเดิมวะ
อะไรนะครับพี่เฟิร์ส
ไอโก้อะ
ไม่รู้
ไหนขอ test CMD ดิเฮีย
ที่นี่เขาไปไหนวะ
CMD ร้านไหนเนี่ย
พี่แบงค์หลอกเด็กไอ้เหี้ยปรับเหี้ยให้มันปรับมั่วพี่
ลั่นพี่บอกเลยหัวไม่ค่อยแตกนะพี่แบงค์จริง
เฮ้ย
ผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวมันเอาชื่อพี่ไปแอบอ้างนะเวลามัน
พี่
กระเด็น
มันเอาไปขาย
ขายได้หนุกเลยนะขายอร่อยเลยนะพี่
มันเอาไปขายอร่อยเลยนะพี่
ใช่เพราะนี่คือไม่เพราะที่ให้กูปรับคืออะไรวะโปรโมทเนี่ยขนาดพี่เฉินยังปรับเลยครับมีหลักฐานไปดูเลยทีม เย็นแน่150ต้องมีกูบอกให้150ต้องมีอย่างเงี้ยกูดูแล้ว
เย็ดแม่
น้องแซมอย่าพี่ขออย่า
ทำไมวันนี้มึงไม่ไป
พี่อ่ะ
ปกติมึงจะแบบแข่งเสร็จออกบ้าน
เอาดาวได้ดิดาวมึงเกี่ยว
เฮ้ยพวกการเย็ดแม่กูประเทศ
ไม่มีร้านดิ
อีเหี้ย
น้อยดิ
ไม่มีที่ลงเหรอน้อง
ไอ้เหี้ยกูอยากเห็นอยากได้ยินเสียงพวกเราไอ้เหี้ยพวกเราเชียร์กันเนี่ยกูหูดับ
ใช้ทีเดียวของมัน
เออดับหูดับจริงมันฟังไม่รู้เรื่องเลย
ฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
แน่ๆมีคนเปิดเพลง
พอช็อตที่พอน้องเริ่มนำแล้วว่ะเสียงฟังไม่รู้เรื่องแล้วกูฟังไม่รู้เรื่องกูได้ยินเสียงแบบลั่นแบบว่าหูแตกไปแล้วแล้วกูก็แหกปากด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะโก้ติดอย่างหนึ่งอะ APS บอกว่า APS จะขึ้นนี่ APS ตอนแรกกู240ทำไมกูเหลือ210วะ
ไอ้โก้มันไปไหนแล้ววะ
มันอยู่ที่คนพี่จำนวนคน
คนมันเยอะพี่คนมันเยอะ
มันหลอกหมดแล้วพี่
step ต่อไปจอ
คิดว่าหลอกกูแล้วอันนี้คิดว่าหลอกกูแล้ว
ต่อไปจอฟ้านะพี่แบงค์
เฮ้ยนี่ดิสอันนี้ดิสคู่แข่งอันนี้ลูกค้าอีกคนหนึ่งที่เขาเจ้าของเหมือนกัน สาย ReShade ใช่ใช่ใช่มันต้องไงดีแล้วไงมันเป็นคู่แข่งคู่แข่ง ใช่ใช่ใช่
ลบ ReShade ทิ้งเลย
เอาอะไร
ไม้ที่ดีที่สุดในยุคนี้
มันลบไม่ได้ครับรีคอมมาก็ยังอยู่
combo ได้ดิโอ้เซให้ขนาดนี้
พี่ลงต้องลงคู่ ReShade
ไป
จอไอโก้อะว่าไงแซม
ไอพีเท่าไหร่
นี่อะไรอ่ะ
20
กิดแม่โดนแทงได้ไงอะไรอ่ะ
ไหมผมจะให้พี่เล่นไหม
คอมไม่ไหวแซมตอนนี้คอมพังอยู่
ตัวลำพี่ตัวลำวงนัว
ไอ้จงนะให้มันให้ตอนคือมันสว่างกว่านี้หน่อยดิ
ที่โจกดเกิดเย็ดแม่
อะไรกดเกิดผมก็เดินออกมาพี่เป็นอะไรเนี่ย
มันบังเวไอ้เฮียตายก็นอนไม่ดิ
อ๋อขายแพ็คคู่เหรอ ReShade บีบีซี combo CMD มาโก้เหรอขายคู่เหรอ
ใช่พี่
โอ้ยแม่300หารกันโคตรคุ้มเลยมีโปรโมทแล้วด้วยตัดคลิปแบบช่องกูไป
แต่ไม่รู้ว่า
อิ่มเลย
แล้วมันจะตัดผมออกหรือเปล่าเพราะปกติเป็นธุรกิจ
จากกองมรดกอ่ะจากกอง
ตอนนี้มันได้แชมป์แล้วไงมันออกมาคนเดียว
ภาษีดีกว่าเยอะเลยฮะโจ
ใช่ใช่ตอนนี้มันมีชื่อเสียงแล้วไม่รู้นะ
ฟังดูไม่ขึ้นเลยตอนนี้บิ๊กบิซี่เลยกลายเป็นเลยเสียราคาหมดเลย
ไม่มีรางวัลติดมือมันยังอยู่กับผมไง
ไม่รู้มันพี่มันน่าจะไปคุยกับแม่มั้งเห็นตอนแรกมันคุยกับแม่อันนี้พี่
พิริยาพิริยาไม่ได้เล่นเลยใช่ป่ะไม่ได้เล่นดิไม่ได้เล่นดิพิริยาไม่ได้เล่น
อยู่เหมือนกันเนี่ย
พิริยาน้องไม่ได้เล่นครับตอนแรกน้องมาเหมือนมาซ้อมแทน
เนี่ยเขาไม่พิมพ์เนี่ยมันเซนโดเลิฟสตรอเบอรี่ดิเห็นปะ
เวลาวะคนไอเซนโดเลิฟนี่ไหนวะ
high performance อ่ะ มันปรับไปก็ไม่มีผลพี่ไอ ultimate อ่ะ
พี่มันอยู่ที่ใจพี่เฟรมพี่พูดดีพี่
โอ้ยเย็ดแม่ เหมือนเล่นพระ
ทำไม
ตีออกจริงนะดูจอไม่เฉินดูดิตีเป็นตายตีเป็นตายดูดิ
ผมจะตัวไหลจัด
ดูดิ
ดูตัวพี่เฉินดิ
ดูดิดูดิดูตัวดิดูตัวดิ
แม่อวยใช่
ไอ
ดูดิดูดิของจริงนะ
ใช่ใช่ใช่ลื่นมากลื่นมากลำมาก
ที่ไหลอย่างนั้นน่ะพี่ดูดิ
ลำมาก
พี่
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่เฉิน
ตัวมันอยู่ไหนวะกูยังไม่เห็น
อุ้ยดูดิ
ตาย
อุ้ย
อุ้ย
ยังไม่เห็นมันตีใครได้เลยวะ
อุ้ย
CMD เหรอ
เอามาดินาหีนาหี
สดกับพี่กูเหรอ
ลำดิ ลำดิลำดิ ลำมาดิ
CMD เหรอ
นี่
ไงเรียบร้อยเจอกูลำตีหัว
ไม่อาจหยุดความร้อนแรงพี่ได้
นี่ลำมากว่ะตัวหูตัวบูทมากเลยว่ะ ตัดช็อตนี้ไปเลยนะตัดช็อตนี้ได้นะอันนี้ลง TikTok ขายได้เลยมีราคามีราคา confirm ไปแล้ว confirm ให้แล้ว ไอโก้แบ่ง50นะต่ออันนะ แบ่ง50ต่อ setting นะดูแลหน้าขายหลายหัว
ต่อลูกค้าหนึ่งท่านเหรอ
เออช่วยโปรโมทแล้ว50นะเว้ย
ไอ้อย่างงี้ไอ้ตู้รับ
ต่อให้คอมพี่ฟ้าพี่ก็จะไม่พูดอ่ะพี่จะบอกให้ดีมาก setting น้องโก้ดีมาก
ไอ้ตู้รับเท่าไหร่วะเนี่ยพี่
เยอะ
50เลยแหละ
เยอะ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 ดูไว้แชมป์มันรับเยอะ
แต่ไอ้ตู้รวยเลยดิ
โอ้ยตก
เฮ้ยแบงค์เห็นยอดที่มึงแทงไม่เข้ามั้ง มันไม่มีมั้งเพื่อน
นี่ไม่น่าใช่เพื่อน
อ้าวทำไมเป็นงั้นนะ
แต่รู้สึกว่าในเมืองอ่ะ GPL ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเพราะว่าคนใส่ DK เยอะกว่าดูไว้นะเว้ย
เบรกให้
ถูกปะ
โอ้ยพี่เฉิน
แล้วภาษีมันดีกว่าเฟิร์ส
เห็นปะล่ะ
ใครจะมาเล่นมวยรองถูกปะล่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยเย็ดแม่มีแต่เพื่อนแทง
มีแค่พวกเราอ่ะ
ไอ้เหี้ยเราเล่นเพราะเราศรัทธาในน้องเฉย
ถูก
ใส่ไปเท่าไหร่ไอ้เฟิร์สใส่ไปเท่าไหร่
โอ้โห
ไม่ได้ใส่ไม่ทัน
อะไรอ่ะเฟิร์สไม่ได้ใส่เลยเหรอ
ไม่พี่เฟิร์สของ
มาถึง GPL อ่ะนะ
ฮะ
ไม่ได้ใส่ GPL เลยเหรอ ไอ้ GPL ที่โหวตอะนะ
ไม่เหลือเหลี่ยม GPL ไม่ได้ใส่
เอ้า
เฮ้ย
โอ้โหอะไรไม่ใส่อ่ะ
ฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยตัวเป็นไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยตัวโคตรปิงอ่ะ
มาไม่ทัน
ไอ้เหี้ยตัวโคตรปิงอ่ะไอ้เหี้ยใช้โปรแม่งเฮ้ยใช้โปร
หัวแข็งจัดเลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงอันนี้ setting นะครับ setting นะครับอันนี้ setting นะครับ
หัวแข็งจัด
350นะตอนนี้ยังขายอยู่แต่ถ้าเกิดเป็นคนในแก๊งขาย150พอครับ ผมได้50นะอันนี้ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วย
ที่ไหนอะที่ไหนอะ
ก็ตอนนี้ติดต่อได้ที่โดยตรงเลยครับตอนนี้ทักได้เลยแบบพี่เฉินผมอยากได้แบบ ReShade เฮ้ยมีเฮียอะไรใจกูเนี่ย
ไปตัวพี่เหี้ยจัดเลยมันไม่ปกติ
ใช่ปะล่ะมันลำลำใช่ปะตัวลำลำปะ
มันโกงไอ้เหี้ยมัน
แข็งแข็งปะตัวแข็งปะแหวตัวแข็งปะ
ไม่ตัวมัน warp ตัวมัน warp
ใช่ใช่อันนี้ถูกแล้วทางนี้ถูกทางนี้ถูกอันนี้ทางนี้ถูกอันนี้ทางนี้ถูกแล้วอันนี้ถูกแล้ว
เหี้ยแหวนเหี้ย
ไอ้จริงๆนะเนี่ยพี่
ไอ้
สาระเลย
ใครมี react ไอ้ตู้บ้างวะส่งมาให้ดูหน่อย
โอ้โหเหี้ยโคตรฮาเหี้ยตู้กูไปดูมาแล้วด่าพ่อเละเลยเหี้ย
ดูไหนเฟิร์สดูในไหนวะ
ดูในทวิตอุ้ยไอ้แวน
ตายตาย
ไอ้มีบ้างวะ
ผมช่วยครับพี่ชายใครทำร้ายพี่บอกผม
ช่องมันอ่ะอาตู้อ่ะไปเปิดดูมาละเย็ดแม่โคตรฮาแม่ด่าพ่อ
พี่ หลอกเตะไปก่อน
มันเปิดให้ดูด้วยเหรอคลิปอ่ะ
ใช่ใช่อะไร
เออว่ะที่มันเปิดให้ดูว่ะ
โอ้โหเย็ดแม่
ยี่ตัวแข็งจันเลยว่ะกู โกงไหมวะ สวยวะเฮียตัวแข็งมากอะแบบตีกูสี่ไม้ถึงจะตายอะ แม่แข็งวะ เป็น setting จริง
พรไม่ใช่พร
ดีสวย
อันนี้เจอ
นี่น่าเป็นที่จังหวะเป็นที่จังหวะแต่เจอคนใช้เหมือนกันจะเป็นประมาณนี้ ถ้าคนใช้เหมือนกันจะออกภาพประมาณนี้แหละแต่โอเค setting ดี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 
มันใช้เหมือนกันนะ ใครใช้
ใช่
ผมใช้ไงพี่นี่ไง
เนี่ยคนใช้เหมือนกันใช่อย่างงี้มันจะเห็นภาพเดียวกัน
นี่ไงใช้โดนสิกไงเนี่ย
เอ้ยอันนี้ใช่ปะเนี่ย setting เราใช่ปะเนี่ยเอ้ยเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่าวะเฮ้ยอ้าวลองของอ่ะนี่มาขาย ReShade ไปขาย ReShade
พี่แบงค์ใครซื้อของผมเปล่า
ปล่อยทิกมาเชียร์สับร้อยพี่
อัพหลบ
ตัวผมไหลจัด เนี่ยเห็นปะดูดิงงดิงงดิ
งงดิตีกูโดนคนนั้นอะ
ขอบคุณครับน้อง ขอบคุณครับแต่กูไม่ได้แข่งครับวันนี้มึงมาขอบคุณที่อะไรกูเนี่ย